สวัสดครับพี่น้องแฟนครับผมผมเกี่ยวโค้ดเดมครับวันนี้วันที่27เดือนมกราคม2566ันหอยเสิบหกครับวันนี้ผมมีโอกาสมาสมุดประกาศนะครับมาบ้านอาจารย์นกพัตนกพัดทองทธอวิ่งเป็นคนที่ผมก็เข้านกพัดปีในวงการนกเนาะอาจารย์เราเรียนนกมาก็สิบ่ตั้งจากผมดอกมันจะเป็นเบาคนะตีบ้านนี้ต้องหอดเงิึ้นหนาสั้นไปแล้วพี่น้องวันนี้ผมรู้จักอาจารย์นกพัดครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์นกพัดครับ ปีติดต่อกันโดนแล้วหลายปีแล้วนีเมืม่อนี้ละตัดสินใจมาเยี่ยมมายามเออมาขอของเพิ่นไปรักษาจังเลยบุญหลวงครับอาจารย์เพิ่นแนะ้นำจะบุญหลวงคนนะบุญหลวงใหญ่อาจารย์เล่าให้เราดูเข่าวๆด้ว่ามันเป็นยังไงบุญหลวงลบหลวงนี่เป็นนกตีแบบปากเบาคบนันขันพราะไงว่านกตัวนี้เบาสาวแล้วยังเล่นได้ทุกที่เรียนได้ทุกที่ ตาสูงสายไฟเลียนได้ปั๊ดไปบ่มีบ่มีบ่มีเหลือขอให้ว่าเอาขึ้นคันเลยเออาไปลองเบิ้งให้มันมันมันอาจารย์เขียวก้อนเดิมมันมันไอคำไอคุให้คำไอคุณเนาะบัวหลวงซึ่งดีดอดซึ่งเป็นต้นของบัวหลวงที่เอาแหละลองายขายเลยพี่น้องขายแล้วผู้ใดเป็นแฟนคลับของอาจารย์นอกการับทราบนะครับเนี่ยบัวหลวงย้ายไปอยู่เขียวคอนเดิมแล้วบัวหลวงย้ายขายเขียวคอนเดิมครับ อาจารย์ขอบคุณเลยรับจากมือของอาจารย์นะครับนะมันมอยาแกเดใคมเมนต์เนี่ตัวกันมเนต์คนถึโลกคนเลยเอาเนะเอาเตรงนี้ที่ใมเนคนนี่ยนะ้ของดีไปเลย สุดยอดจังเนาะใส่กระถาแล้วใส่กระถาแล้วจมเพื่มๆใส่แล้วหัวหลวงไปอยู่จ้างเอ็นเลยดีเลยทุกคนสุดยอดสุดยอดขอบคุณอาจารย์ยรายๆเธอเป็นของควรปีใหม่กันแล้วกันเนาะเธอเป็นของควรปีใหม่ผมขินใหญ่เลย,ย <laughs> <laughs> นี่รปะเดิมไม่แรกครับผมบัวหลวงครับ นาที่ผ่านไปครับ4นาที่ผ่านไปครับ ้อขแรกแหกมันทะ้ลูกขาาที่พาดไปครับ ลลายเจ็ดนาที่ครับพี่น้องบัวหลวงจันทร์แห้วแครับแต้มแรกแยมแรกประเดิมชัยบัวหลวงสอคอนเดินีย,ยบบ้อยครับพี่น้องบรงคอนที่สองของบัวหลวงครับพี่น้อง เดียวบัวหลวงนกข่ายเขียวค้อนเดิมครับชวาวงสองนาทีผ่านไปเอาเสียงยังนับบันไดอ่านกอบัวไม่เสียงเนาะกาหันบันบัวไม่เสียง นกมาหากันไปเปิดเสียงจ่อยกัวหลวงสะบัดหนาทัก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 มาดื้อแต่หัวสุกหัวซุน,นมุดเข้าไปมองหันมองนี สายค้อนบัฟคอนอาจารย์ทูดเร็วนั่นละทูลีโอแต้มสองค่อนสองของบัวหลวงครับพี่น้องหยบบ้อยครับเขียวค่อนเดิมหาของเห่นชิ้นไม้ครับมวนไปอีกแบบเดี๋ยวจะเดิลงมาเบิ่งกันนอ บินหลอนไปหลอนไม้จะห่วงอยู่นี่นี่นี่นไปไปไดนไปไปหาบัวหลวงนั่นไปตีแต่ไลเจ็ดหน้าเจ็ดหลังเงี้ยไปแล้วไดนใจไว้บัวหลวงนี่ได้ใจก็ไปไปครับละครเดียวเลยเอาคอครทีสามบววับวหลวงกรับพี่น้อง ลงมาชับค้อห่วงเลยล่ะนี่ลงมาลงมาลงแล้วอ่อนออแล้วบูตรหลวงข้นที่สาม เออร่นล้านด้ยตือค้อนห่วงแน่เลยนี่ตกลงไปเชิบดนดบัวหลวงโอ้บัวหลวงสะบัดหนาเลยครับติ้งเติ้ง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 ออดเติ้งสะบัดหนาวะมันต้องลงนี่เอาพี่น้องมาพอดีนั่นริวริวเขามาโอ้ได้มวกเกี e, climate, right? A, oui. 拜拜่ดีเนาะนกสิเขากันมาพอดีเลยเขาเติงโนดนกเขาเติงรถครับพี่น้อง สิบมาน,นี่รีบ่ันนี้อย่างรุนรันเลยเล่นกองของลองกองวะเขียดแห้งเขาไม่เหยียบมองแกของเชิบแพกครูไปเลยลูกเชิบโดดโดด เบอร์หลวงเสบ,บัดนาใช่แล้วเฉีบเฉีบเบอร์หลวงเสบ,บัดนาใช่แล้วขขเขาเก็บผู้หยียบรถเนาะต้องจีเลือข้อนอยู่เอาละหยียบร้อยแเปมที่สามข้อนที่สามบัวหลวงวันนี้ครับท่านจีได้แพ้คู่นั่น นั่นเอาแพ็กโคไปเลยลูกฟังนี่เร็วรถแพ็กโคเลยเร็วใส่มา เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนกเกากันคนบัดออกนกเกาะบน,นะเนี่ยลราคนหนนี <c oughs> บัดนี่วาสนายังดียังตบไปแล้วนึงแต้มครับมึงมึงค้อนสองมึงค้อนสองแต้มสองจะแพ้ค,คู่ได้ปะค้อนที่สองยังไม่ทันได้ขึ้นเหยียบบางอยู่แล้วบางอยู่แล้วใส่บางอยู่ ป๊บแค่คู่ไปเลยงัางง้งง ทุไไปคอนชายบางแล้วลงมาเลยบ๊บลงคอนนี่ออแล้วเอาโดด เร็วเร็วเร,วเร,วเรวบับองแแพ็ค,คู่ไปเรียบร้อยครับพี่นอ้องแพ็กค,คู่แล้วครับบัวหลวงจะได้2อเตี่ยขค้อเดียวกันครับแพ็กค,คู่ไปแล้วรลค, 2, ครับของมเกี่ยวค้อนเดียวครับนี่ยี่สิบเจกราคมสองพันหนึรกสบครับมืนอนี้มา เปลี่ยนแนวเหรียญเปลี่ยนแนวถือไม่ได้ผมเอาเจ้าบัวหลวงครับเขาชื่อว่านกต่อออกมาจากอาจารย์นบนบพรัทองทวิงนะครับอาจารย์นบพรัดทองทวิ่งนะครับเด้อมาจากบางปูมาเสาไปาออาาบล็คนมาจา์ขอแบงเพิ่มมาพอได้หิวพอได้ถือพอได้เลรนนะครับมาไปแท้ตีหาพพละ่ะมหาหอดข้องซีนะครับเที่ยงพอดีในแว่ใส่ลองเบืองกับเทียนหน้ากอง เท็ดนากล้องครับบัวหลวงเท็ดนากล้องกันไม่นีข้อนแรกหนึ่งแต้มข้อนสองหนึ่งแต้มข้อนสามสองแต้มครับแพ็คคู่ข้อนที่สี่เนี่เป็นตัวที่หาได้หาแต้มเขาบานเลยครับเขาบ้านมิดจ,จัดกินเขากินไปแล้วสี่โมงแรงหาโมงเด้พเนยียดออกมอั่งอีกนาะมาแนดงที่ห้องดีปนไดเจ้า,จาบัวหลวงเนี่ยบัวแม่พุ่มพวงบัวหลวงแย่งเมืองปทุม ไม่เคยเฮ็ดไห้กบกลุ้มบัวหลวงปทุมอยู่ค่ายคอนเดิมเรียบร้อยครับบัวหลวงเมืองปทุมอยู่ค่ายเขียวคอนเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับสัญนญามาแล้วเรียบรอย้อยย้ายค่ายพี่น้องผู้ติดตามอาจารย์นพตน์ท่องเที่ยวอยู่นั่นแล้วอยู่บางปูนั่นผู้ใดเป็นสมาคิกเป็นพักเป็นพ,วพ,วพวนัวเพื่อนจ้บอกเลยนะครับเด้อจะบัวหลวงย้ายมาอยู่คลองสามแล้วอยู่กับเขียวคอนเดิมครับ,บวันเดก็เสียมากเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว มือเนี่ยเปิดโตไปทางการแล้วครับยากระดิออกราดตะเวนแล้วต่อไปนี่เห็นคู่กับคุณซาไปเลยชาวาด้วยเขาใหญ่ด้วยครับพี่น้องฝากพี่น้องติดตามผลงานของเจ้าบัวหลวงแห่งค่ายสอคอนเดิมเลนีนะครับเรือสว,วัสดีครับ